สวัสดีครับชาวเดสเกมท่านนี่ผม gongza ครับไม่ใช่ในเกม Overwatch 2อีกแล้ววันนี้จะมาพูดถึงฮีโร่ตัวหนึ่งนะครับฮีโร่คนไทยตัวหนึ่งผมไม่รู้ตัวอะไรเลยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ถูก buff แล้ว buff อีกใน patch นี้ก็ buff มาเยอะมากนะครับมาลองเล่นกันดูว่า เขาจะโหดขนาดไหนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผมและก่อนที่จะรับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับโดย Termcodegame นะครับรับเติมเกม Overwatch 2 ด้วยนะครับโดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้ง2แบบนะครับแบบ 1 คือ ID และ Password และแบบที่ 2 แค่ UID เท่านั้นครับโดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับและในช่วงนี้นะครับ Overwatch 2 Season 6 Invision เข้ามานะครับทาง Termcodegame ก็มีขายด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Invision Bundle Ultimate Bundle Complete Hero Collection และ Hero Collection นะครับหากสนใจแพ็คไหนสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ ในส่วนของฮีโร่ตัวนี้นะครับสำหรับ lifeweaver นะครับเป็นอีกหนึ่ง support ที่มาตั้งแต่ เมื่อ2ซีซั่นที่แล้วใช่ไหมแล้วก็แบบ ไม่เก่งอ่ะต้องพูดตรงๆว่ามันไม่เก่งนะครับมันเก่งไม่มากพอที่จะหยิบไปเล่นซึ่งใน patch ล่าสุดนะครับก็ถูก buff มาเยอะมากนะครับก็ buff อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปพูดคุยอีกทีตอนเข้าเกมเลยแล้วกันนะครับผมไปเล่นพี่บัวครับ Welcome to each Baranza ครับมาในส่วนของ พี่บัวนะครับอ่ะพี่บัวมีปรับอะไรบ้างอย่างแรกเลยทั่วไปนะครับเลือดพื้นฐานนะครับลดลงจาก200เป็น175แต่ว่าจะมีเลือดชิลเพิ่มขึ้นมาอีก50ก็คือเลือดฟ้านั่นเองทำให้เลือดของ lifeweaver ตอนนี้มีทั้งหมด225ครับ Thorn Volley หรือว่าคลิกขวาครับลดการกระจายตัว1ใน2ของกระสุน projectile ที่ต่อนัด 25% แล้วก็ Rejuvenation Dash นะครับในส่วนของ skill Dash นั่นเองครับเพิ่มการ heal นะจากปกติ heal 25เป็น50ก็เรียกได้ว่าเพิ่มมาเท่าตัวเลย Life Grip ครับเพิ่มระยะเวลาการล็อกการเคลื่อนที่นะครับจาก 0.45 เป็น 0.75 นะก็คือไอ้นี่ได้นานขึ้นนั่นเองแล้วก็ Tree of Life อันนี้โอ้โหดีเลย 50% ของการ heal เกินมาจาก Tree of Life จะแปลงเป็นเลือดพิเศษนะครับซึ่งจะเพิ่มได้สูงสุดถึง100หน่วยก็คือเป็นบริกิตเวอร์ชั่นเดินไม่ได้นั่นเองก็เรียกได้ว่า ultimate ตอนนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะแล้วก็โดนซอมบ้า hack ไม่ได้ด้วยนะ EMP ใส่ไม่พังกันด้วยก็คือแบบ คือปรับทุกอย่างแล้วนะครับมาลองดูกันว่าจะเก่งขนาดไหนนะฮะมาลุยครับ ก็ดูเป็นตัวละครที่เอาตัวรอดได้ดีขึ้นเยอะมากนะโอ้ปรับมาแบบ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ถูก buff แบบ buff แล้ว buff อีกจริงๆยอมรับครับ buff แล้ว buff อยู่ buff ต่อไปฮะ ปั๊บแต่ก่อนฮิว65นะฮิว75ไปแล้วนะ ฮิวก่อนครับ เย้ยไม่ไหวเพื่อน ดึงกันก่อน เย้ยแล้วใครโดนสวยมาก เกือบตายน่ะ เอาใครเอามีคนโดนยิง ผมจะยิวใครก่อนดี ผมจะยิวใครก่อนดี สวยมากครับ เอานึกว่าโดนระเบิด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอจะสวยเพื่อนขอสวยคม โอเคเราฮิวได้เราฮิวตัวเองได้ เพื่อนดูเปล่านั่นแหละยิงกับเพื่อนนั่นแหละตายมายิงเองก็ได้ฮะ หนีแล้วหนีไปแล้ว สวยมากไปลุยเพื่อน เคนจิฮิวไป ยิงไปครับตอดไปฮะทำ damage ด้วย เฮ้ยเพื่อนยิงมาหน่อยเร็ว <laughs> ไปเพื่อนลุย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  อยู่1,300แล้ว ยิงไปก่อนนั่นแหละ เมดมาแล้วเมดมาแล้ว ขึ้นบนก่อน จะไปต่อไหมเพื่อนจะถึงแล้วน่ะ เย้ย โอ้โหแล้วมันมาอย่างนี้ ได้ไหมได้โอเค เอ้ยเอ้า ไม่โดนเหรอเมื่อกี้ไม่เป็นไรครับ นี่อย่างน้อยเรามีไอ้นี่ฮิวอยู่ คืออย่างน้อยเราปล่อย ultimate ไปอย่างน้อยก็ได้ฮิว รู้สึกว่ามันเก่งขึ้นเยอะเลยนะเมื่อกี้เอาตัวรอดคือถ้าเมื่อกี้ปกติถ้าตอนที่ skill dash เนี่ยไม่ได้ buff นะผมว่าน่าจะตายตั้งแต่ยังไม่ทันออกมาตรงนั้นเลยฮะนี่คือยังมีแบบเพิ่มมา50ไงอย่างน้อยก็รับได้อีกวินึงก็ยังดีนะ เออว่ะเฮ้ยรู้สึกว่ามันเก่งขึ้นพอสมควรเลยนะ ดีดีดีแล้วเพื่อนเราไปนู่นแล้ว ผมก็ต้องฮิวตรงนี้ไม่งั้นตายแน่ Hammer down Sunrise ไปแล้วนะจ๊ะเอาบินสู้กันแล้วเอาแล้วเพื่อนเราโดนแทน ผมฮิวเอาแล้วเพื่อนไปสู้อะไรอย่างนั้น ได้อยู่ โอ้โห dragon become me อ่ะ ได้เหรอ เอา ชักดาบแบบไม่ต้องฟันใครนะชักดาบเพื่อขู่ศัตรูครับผม <laughs> เฮียจีบอกโอ้เศร้าเลยอุตส่าห์ชักดาบออกมา มารอดปะ ไม่รอดละต้องดึงกลับมา ไฟเดวิลสวยมากอย่างนี้ยิงสบาย สวยครับ ตอนนี้ไม่ดึงกลับมาน่าจะตายนะเมื่อกี้ เอาเข้าจากเกมแล้วนะฝั่งตรงข้ามจากเกมไปแล้วครับ เยี่ยมครับ I'm on fire โหนานๆได้พี่บัว on fire ทีฮะ โอ้น่าจะเรียบร้อยแล้วมั้งฝั่งนู้นออกด้วยอ่ะโอ้โหรวดเร็วทันใจว่ะ เอ้ย ฮิวมันฮิวเดือด ได้อยู่นะ ยิงค้างไปเลยครับไม่ต้องออกฮะปัดกระสุนด้วย แล้ววาลีมา ยูจินเปล่า อุ้ย มันแรงอะดิ มันเอาแรงอยู่ดิ เอาแล้วเอาได้เอาอะไรวะ โอเค <laughs> ฮิวไป 3,000 ก็โอเคนะถือว่าฮิวใกล้เพื่อนมากครับแต่ก่อนนี่เล่นนี่คือแบบแทบไม่ได้ฮิว ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เพลเกมเป็นของ zarya น่าจะตอนเซิร์กแน่นอน การเซิร์กเมื่อกี้นี่ช็อตนี้เลยแล้วผมดึงกลับมา จังหวะสวยๆปุ๊บรับแล้วกลายต้นเซิร์กไปสวยมาก3ตัว เรียบร้อยเลย แล้วผมขอ1 kill ด้วยแล้วกันนะแม่สุดยอดไปดูกันต่อ มาครับผมลุยกันต่อ กับพี่บัวของเรา เรียกว่าสนุกสนานนะครับผมว่าเล่นสนุกขึ้นเยอะเลย นะฮะเล่นรู้สึกว่าตัวเองมีประโยชน์มากขึ้นนะครับจากแรกๆก็เล่นลำบากตอนนี้ดีขึ้นค่อยๆดีขึ้น อะไรวะน่ะ อ๋อคนที่เป็นคนจีนป่ะ หรือเปล่าช่างมาเถอะ ไปฮะยิงมาก่อนต่อได้ต่อได้นะครับโอเค สลับไปสลับไป แล้วก็ reload ให้เรียบร้อยแล้วยิงต่อ นี่ครับ โดยที่เราไม่ต้อง reload นะ เย้ยเพื่อน รอดปะไม่รอดจะได้ดึงกลับมา รอดอยู่ พยายามมองเกนจินะตอนนี้ตามมองเกนจิอยู่นะ โอ้ เกนจิพยายามไปปวดอยู่ ฮิวอยู่เพื่อนฮิวอยู่ฮิวอยู่ เราฮิวไกลเราฮิวไกลเราดึงฮิวเราโยนฮิวให้เพื่อนนั่นแหละ โอ๊ะ เย้ย เอาจนได้จนได้แต่มันก็ชุบต่อ เย้ย โอ้จะตาย ฮิวก่อน ฮิวก่อน โอ้ ดึงกลับมา ไม่มาแล้ว มาดีว่าเอาหุ่นกลับมาให้ได้เอา ยืนนิ่งปุ๊บตายปั๊บ Ultimate is ready เอาแล้วผมโดน ดาก็มีคำมีไปแล้วแล้วขึ้นมาอีกรอบนึง สวยมากเกนจิเราเอาอยู่เกนจิเราเอาอยู่ จีเราเอาอยู่จีเราเอาอยู่ อย่าให้ได้ต้องชักดาบนะจ๊ะ ได้สวยมาก แล้วผมยังไม่ตายเลยไงโอ้โหสุดยอด โอเคครับ ฮิว 2,600 มาฮิว ดีฮิวดี เอ้ยเพื่อน ฮาร์ดเลยเหรอ ยื้อจัดยื้อจัดบ๊อบดูซัมติงฮะ โอ้แล้วบ๊อบยิงน่าจะได้น่าจะเข้าน่าจะเข้า เรียบร้อย อ๋อแล้ว E ขึ้นทำไม E มันขึ้นอย่างนั้นอ่ะ โอเค <laughs> ไม่เห็น E ขึ้นอย่างนั้นแบบอะไรวะ E มาก่อนนะ เมอร์ซี่เมอร์ซี่ น่าได้
Have it getting worse.
ดึงมาก่อน
Stay here.
อีกครับ
Pushing the payload.
ไปแล้วเพื่อนเราไปแล้วเพื่อนเราไปแล้ว ยิงมันดิเพื่อนรออะไรล่ะครับนั่นแหละสวยมากเอ้า ฮะ โดนถิงตัวเองตายเหรอ ติดเพื่อนมันฮิวไม่ได้
Life from life.
เกนจิดึงมา ดึงมา
Safety in numbers.
โอเค เมดเรามีละ ไปครับ life protect life มาเพื่อนขอแค่ยืนในนี้ ขอแค่ยืนในนี้เพื่อนนั่นแหละสวยมากแล้วก็แทกหน้าไป ไปฮะ รถแห่ฮะรถแห่ อะไรล่ะเพื่อนอะไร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 รถแห่รถแห่ อันนี้เป็นรถแห่ฮะ น่าจะนาโน เฮ้ยเราฮิวมากกว่านาไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ โหสุดยอดภูมิใจนะฮะการที่คุณฮิวได้มากกว่านานี่คือคุณสุดยอดมาก ได้ปะได้อยู่ แล้วจะดึงกลับมาหน่อย เพื่อเราลึกไปหน่อยเมื่อกี้ น่าจะไม่รอด แล้วนาโนบูทว่ะ ฮิวอยู่อ่ะน่าจะได้แหละ ดึงขึ้นมา ได้ตัวเดียวเหรอ ฮิวอยู่ฮิวอยู่เราฮิวระยะไกลเราฮิวระยะไกล เราฮิวระยะไกล ฮิวฮิวฮิวโยนฮิวรัวๆก่อนโอเค เกนจิเรา the แบกจัดเลย เกนจิเรา the แบกจัดเลย ป่วนจัดเลยแล้วมาผมฮิวเกนจิครับ ก็ยูไมไซ ได้อยู่ เป็นก็อดยูที่เลือดไม่เยอะครับเมื่อกี้อ่ะบ๊อบขึ้นมาเอาจะดึงบ๊อบ
Me.
โอเคให้เป็นไร <laughs> บ๊อบบอกอ้าวไม่ใช่ฉัน
Irrepressible.
เอาอย่างนี้ ผมเกนจิเราเอาว่ะที่เราเอาสุดนะ ไม่มีโล่ไม่มีโล่เอ้ยไม่มีไอ้นี่ สวยมาก
Safety in numbers.
อาริกาโตว่ะอาริกาโตซื้อ สุดยอด 5,000 กว่าละ โอเค <laughs> Area deny จริงๆเราอุ้ย Seismic Slam ที่หายหมดเลยเหรอ ว้าว น่าจะชาร์จมาเต็มปะมันเลยหายหมดเลยเมื่อกี้ เรลี่มาแล้วเอ้ยคุณจะสู้ คุณจะเรลี่มา ของผมเนี่ยเรลี่ของจริง นี่เลยผมเนี่ยเรลี่แบบ ไอ้นี่ไม่ได้ เรลี่แบบเดินไม่ได้ฮะ แต่ผมฮิวนะจ๊ะ เอาล่วง <laughs> โอ้ยดึงบ้าเลยดึงไม่ทัน Incoming ไปแล้วลอยขึ้นมาก่อน เดินกลับมา มันจะผมไม่ได้โดน2ตัวอย่างนี้แล้วพี่บัวเรากระเด็นออกไปนอกโลกเลยฮะ โอ้โหฮิวไปอุ้ยฮิวมันมากน่าจะมาจาก ฮิวนี่น่าจะมาจากไอ้น่า Tree of Life เนี่ยแหละ
Back again for another try.
Life Protect Life เขาบอมโอเค สวยมากแล้วเกนจิเราจริงว่ะ <laughs> คือเกนจิบอกว่าไป ฟันอย่างเดียวพอ ฮิวอยู่เพื่อนฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่ ฮิวแล้วช่วยผมด้วย ดึง แบบช่วยผมด้วยนะผมไม่ไหวแล้วนะ โอเค เมจจะมาละ อาริกาโตโกไซมัสึ ยิงไป
Pushing the payload. Life from
บ๊อบมายัง โอ้นึกว่าล่วง บ๊อบไปแล้วว่ะ มันเอาว่ะมันเอา อ่ะเอาไปเพื่อนให้บ๊อบขึ้นลงสูง เพื่อนหน้าไปเปล่า ดึงกลับมาก่อน
Stay here.
โอ้ยฮิวหมดฮิวหมดฮิวหมดแล้ว โอ้ยเอาแล้วว่ะเพื่อนเราเอาแล้วว่ะเพื่อนเราเอาสุดแล้วว่ะ ไปครับซอมบ้าเลยเหรอ อ๋อมาจัดการไอ้นี่ไง จัดการ หนูผี
My ultimate is ready.
ไปเพื่อนเต็มตัวรถแห่ รถแห่ Life Protect Life ไปแล้วรถแห่มา ไปดิ สแลมสวยมาก แล้วอันนั้นตายไปแล้วไปดิ แต่ยิงเลือดเราปะล่ะไปดิต้นไม้เรา
Take care.
แล้วสวยด้วยอย่างนี้ เอาให้ตายนั่นแหละ
The payload advances.
อด เย้ยน่าจะไม่รอดน่าจะไม่รอดแล้วไม่รอดจริงๆฮะระเบิดฮะ เขาความสวยมากแต่ไม่เป็นไรครับเราน่าจะได้ ฮิวไป 9,900 นะครับฮิวไปเกือบหมื่น damage 2,000 ถือว่าใช้ได้เลยนะ ไปฮะนารุบูท
ฉลาดกันนักนะ
นารุบูทใครวะ
หรือเราโง่เอง
นารุบูทใครอ่ะ
In flow.
เอานารุบูทใครเมื่อกี้ไม่รู้เหมือนกัน แต่รู้ว่าไม่ชนะไฟแล้วต้องดึงกลับมา
A touch of reverb.
เออ เออ อยู่ไปครับอยู่ไปครับ เออ อุ้ยพวกเราเอาอยู่ว่ะ อีกไหมครับเอาติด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  ซัมมามี EMP ยัง EMP activated ไปแล้วครับ บิจิตจะตายสวยมาก ได้ อย่าให้มันชุบพอ อย่าให้มันชุบพอ สวยมาก เราฮิว ระยะนี้ได้เรื่อยไป เรียบร้อยปะ ยังเหรอเรียบร้อยครับ very good งอยืนแบบหล่อๆสวยๆข้างบนตรงนี้นะครับผม very good ครับ ดูเดือดดูเดือด ฮิวไป10,000โหภูมิใจมากนะครับเล่นพี่บัว เก่งขึ้นเยอะนะครับเก่งขึ้นเยอะจริงๆโอ้ช็อตไหนน่าจะหลายช็อตอยู่เกนจิฝั่งเราเล่นดีมาก อ๋อช็อตนี้เลยฮะนาโนแล้วก็เคลียร์เลยครับปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บสวยฮะโอ้โห สุดยอดครับ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งตัวที่เล่นสนุกมากครับในส่วนของพี่บัวนะครับก็โอ้โหดูเดือดจริงๆนะยอมรับเลยนะครับเล่นมันมากนะครับก็ ปรับมาแบบนี้ถือว่าดีขึ้นในระดับหนึ่งนะครับดีขึ้นเลยล่ะนะครับทำให้น่าเล่นขึ้นเยอะสำหรับพี่บัวนะโอเควันนี้ประมาณนี้ละกันครับสำหรับ lifeweaver ครับปรับมาเก่งขึ้นมากๆนะครับใครที่ แบบว่าเฮ้ยพี่บัวไม่เก่งลองไปเล่นดู patch นี้ก็ถือว่าเก่งขึ้นแหละเล่นได้ดีขึ้นเยอะนะครับถ้าเทียบกับ patch แรกๆผมว่า patch นี้ดีขึ้นเยอะละโอเควันนี้มานี้ละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ